สามงานห้าสิบเจ็ดตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับแถมต้นมะพร้าวให้ด้วยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้นนู่นเนี่ยท้ายแปลงที่ดินนะครับ นี่ มีเพื่อนบ้านนะครับ หลายล้อมเลย ที่ดินแปลงนี้ถมแล้วนะครับ นี่ นะครับแปลงนี้อยู่ที่ตำบลรางหวายอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับอยู่ในหมู่บ้านเลยส่วนด้านหน้าถนนเนี่ยครับเป็นถนนคอนกรีตมีไฟฟ้าสามเฟสสองเฟสมีหมดเลยครับนี่ สองฟากทางนะครับส่วนข้ามทางไปเนี่ยนะ มันก็จะเป็นไร่ผัก แปลงผักนะครับเขาปลูกผักสารพัดชนิดเนี่ย ของเพื่อนบ้านนี่บนถนนนี่อย่างนี้เลยทางนี้นะมุ่งหน้าเข้าอำเภอพนมทวนนะครับเข้าหมู่บ้านพนมทวน เนี่ยเรียงมาเนี่ยเป็นหมู่บ้านทั้งหมดเลยนะครับที่ดินแปลงนี้เขาถมแล้ว สูงกว่าถนนอีกนะครับนี่ ขายในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับทั้งซ้ายและขวามีเพื่อนบ้านทั้งหมดเลยนะครับนี่นี่นี่ไม่เปลี่ยวไม่เหงาแน่นอนนะครับไปตรงโน้นนะครับเห็นชายภูเขานู่นน่ะเป็นคลองชลประทานนะครับจะอยู่ติดคลองชลประทานเห็นภูเขาด้วยนะนะครับแบบนี้เลย อ่าหน้ากว้างของแปลงนี้นะ มันจะกว้างอยู่ประมาณสามสิบแปดนะครับลึกซ้ายขวาเข้าไปเนี่ยประมาณสี่สิบนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูอย่างนี้เลย นะครับ เป็นแปลงที่น่าปลูกบ้านสักหนึ่งหลังแล้วก็ทำการเกษตรเหมาะกับวัยปลดเกษียณเช่นกันนะครับเพราะว่ามันไม่เปลี่ยว มีเพื่อนบ้าน เยอะแยะนะครับเนี่ยซ้ายมือซ้ายมือก็เป็นกำแพงของเพื่อนบ้านขวามือก็เป็นกำแพงของเพื่อนบ้านนะครับเลาะตามกำแพงนี่มาเลยนะครับของเพื่อนบ้านนี่นะแล้วก็มาเจอต้นมะพร้าวท้ายแปลงที่ดินเนี่ยนะครับมีลูกด้วยนะเต็มต้นเลยครับเนี่ย นี่นี่นี่ดกด้วยนะ นี่มันเป็นส่วนแถมในแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับที่เห็นขาวๆนู่น เป็นแปลงของเพื่อนบ้านครับเขามีสระน้ำอยู่ท้ายแปลงที่ดิน นะครับแปลงนี้นะห่างจากกรุงเทพอ่ะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับห่างจากอำเภอพนมทวนอ่ะประมาณสิบสองกิโลนะครับผม แต่แปลงนี้อยู่ในหมู่บ้านของหมู่บ้านลางหวาย นี่ท้ายแปลงที่ดินก็จะเป็นสระน้ำของเพื่อนบ้านนะครับนี่ของเพื่อนบ้านนะไม่ใช่ของสาธารณะของเราเนี่ยก็จะอยู่ ทางซ้ายมือเนี่ยเลาะต้นต้นสะเดาไปเนี่ยนะครับไปถึงชาย เขาเรียกนะ เลาะไปถึงชายกำแพงของเพื่อนบ้านนู่นนะครับนี่หลักหมุดเราก็จะอยู่ประมาณนี้เนี่ยครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับแนวเนี่ยไปติดแนวนู่นเลยแนวรั้วนะครับ สนใจก็ลองเข้ามาชมคลิปนี้ดูนะครับ สามงานห้าสิบเจ็ดตารางวาขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับตำบลรางหวายอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นแปลงที่สวยอีกแปลงหนึ่งนะครับลมเย็นมากเลยเนี่ยนะครับมันพัดจากน้ำขึ้นมาเนี่ยผมอยู่ท้ายแปลงที่ดินนะโอเค ผมก็จบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ